ครับผม เราก็ตั้งหม้อให้มันเดือดนะครับ ตั้งหม้อให้มันเดือด ใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเอาส่วนผสมก็คือพวกที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จั่งสิใส่ลงไป ขั้นตอนแรกต้องให้หม้อมันเดือดก่อนนะครับ ต้องคนหม้อนะครับ ครับ กาหม้อเดือดแล้วเราจะใส่แป้งลงไปนะครับ <coughs> อันนี้คือวิธีเฮ็ดน้ำจิ้มของผมนะครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ บ่ต้องเฮ็ดยากครับ คนไปครับ คนไป คนไปให้มันเหนียวครับ <coughs> ให้มันเดือด ถ้ามันเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวกำลังเดือดครับ นี่ครับ น้ำจิ้มกำลังเหนียวครับ คนครับ กำลังเดือดครับ เอาคนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนแนวคนนะครับ มันฮ้อนโพดครับ เอาไปใส่น้ำเข้าไปอีกนะครับ ตัวใดมันเป็นก้อนที่เราสิตักออกนะครับ มันเป็นสูตรของไผของมันครับ บ่ต้องเลียนแบบกันก็ได้ครับ สูตรน้ำจิ้มผมนี่สิเป็นตอนครับ เป็นตอนแป้ง ครับ ตอนนี้เราก็สิใส่น้ำบักขามเปียกลงไปนะครับ เราก็เทลงไปเลยครับ เทลงไปพอดีพอดีครับ เอาตอนลงนำครับ นะครับ เราเทลงไปแล้ว เราก็จะมาคนครับ คนให้มันเป็นสีสัน ครับผม นี่ครับ น้ำจิ้มเฮาก็แล้วแล้วนะครับ นี่เป็นไงครับ เป็นตากินบ่ครับ ตอนนี้ผมกำลังทอดฮอทดอกนะครับ ครับผม เรียบร้อยครับ กับน้ำจิ้มลูกชิ้นยามมื้อเช้ากับฮอทดอกฮ้อนๆ นะครับ กินกับน้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องช่างเบสกลางดงนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ